น้องบ่าวแรด หนุ่มทุ่งจอก ไม่เลิกเช้านี้สดให้นะ ใช่อื่นไกลเราก็คนรู้จักน้องบ่าวแรดที่รักคงไม่ว่าไรนะ น้องบ่าวแรด ยังเลยไม่ นุ่มโคใส่สายได้จะถวยก็ยังดี รับรองว่าจะไม่กินฟรี แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีจริงๆลงบัญชีเอาไว้ก่อนนะน้องบ่าวคิดว่าต่อเช้าหน้าน้องบ่าวคนดี บอกแล้วไงว่าจะไม่กินฟรี น้องบ่าวเรดคนดีคงไม่ว่าไรนะ น้องฟ้ามันก็ยังเฉยเฉยมันไม่บนเลยเพราะว่าน้ำใจดี ขนมที่เหลือตอนเที่ยงก็ยังวางเรียงให้เราได้กินฟรี น้องบ่าวเรดผมจะทำยังไง ในเมื่อตอนนี้มันไม่มีงานทำ กี่วันแล้วที่ตกงานเมียที่บ้านบอกว่าทนไม่ไหว คิดมาไม่รู้จะไปพึ่งใคร คิดมาคิดไปไม่รู้จะทำไงดี แต่ตอนนี้โชคดีขึ้นมาบ้างได้มาขุดลุ่มยางนับว่าโชคยังมี คิดว่าอีกไม่กี่วัน ถ้าได้รับเงินพันจะเอามาให้ทันที น้องบ่าวแรด หนุ่มทุ่งจอก ไม่เลิกเช้านี้สดให้นะ ใช่อื่นไกลเราก็คนรู้จักน้องบ่าวแรดที่รักคงไม่ว่าไรนะ น้องบ่าวแรด ยังเลยไม่ นุ่มผู้ใส่สายได้จะโกยก็ยังดี รับรองว่าจะไม่กินฟรี แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีจริงๆลงบัญชีเอาไว้ก่อนนะน้องบ่าวคิดว่าต่อเช้าหน้าน้องบ่าวคนดี บอกแล้วไงว่าจะไม่กินฟรี น้องบ่าวเรศคนดีคงไม่ว่าไรนะ น้องฟ้ามันก็ยังเฉยเฉยมันไม่บ่นเลยเพราะว่าน้ำใจดี ขนมที่เหลือตอนเที่ยงก็ยังวางเรียงให้เราได้กินฟรี น้องบ่าวเรศผมจะทำยังไงดี ในเมื่อตอนนี้มันไม่มีงานทำ กี่วันแล้วที่ตกงานเมียที่บ้านบอกว่าทนไม่ไหว คิดมาไม่รู้จะไปพึ่งใคร คิดมาคิดไปไม่รู้จะทำไงดี แต่ตอนนี้โชคดีขึ้นมาบ้างได้มาขุดลุ่มยางนับว่าโชคยังดี คิดว่าอีกไม่กี่วัน ถ้าได้รับเงินพันจะเอามาให้ทันที